สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังมาต่อที่เรื่องของการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณโดยใช้แผนภาพนะคะ เมื่อวานนี้เป็นฮิสโตแกรมนะคะ วันนี้เป็น แผนภาพต้นใบนะคะ แผนภาพต้นใบนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า stem and leaf plot นะคะ หรือจะใช้คำว่า stem and leaf diagram ก็ได้นะคะะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณที่เป็นลักษณะการแจกแจงข้อมูลนะคะ โดยแผนภาพนี้นะคะก็จะแสดงข้อมูลที่เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก โดยจะแบ่งการแสดงข้อมูลออกเป็นสองส่วนนะคะ ได้แก่ส่วนที่เป็นลำต้นแล้วก็ส่วนที่เป็นใบนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปดูที่ตัวอย่างเลย ซึ่งตัวอย่างนี้จะพาทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ จะแตกต่างจากการทำแบบฝึกหัด ถ้าแบบฝึกหัดก็จะทำตรงส่วนสรุปได้เลยนะคะ แต่นี้จะพานักเรียนทำเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ก็ดูอาจจะยาวหน่อยนิดนึงนะคะอ่าเป็นตัวอย่างที่สองของเรื่องแผนภาพเนาะอ่า จากผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งนะคะ ปรากฏผลเป็นดังนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นข้อมูลนะคะ นับดูซิมีทั้งหมดกี่ ค่าสังเกตคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ค่าสังเกตนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เราจะมาสร้างแผนภาพต้นใบนะคะ แจกแจงความถี่ของข้อมูลนะ อันนี้คือคำสั่งของโจทย์นะคะอ่า ลำดับแรกเลย ลำดับแรกเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนั่นก็คือทำอะไรคะ ต้องจัดข้อมูลออกเป็นกลุ่มๆนะคะ โดยแต่ละกลุ่มจะต้องมีเลขโดด อ่า เลขโดดในหลักสิบเหมือนกันนะคะ อ่ะ กลุ่มที่หนึ่งเลขโดดเป็นสองนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ ยี่สิบ เรียงตามที่เรา อ่านข้อมูลเจอนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสอง ตามลำดับเลยนะคะ ต่อมากลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นเลขสามเป็นเลขโดดนะคะ เลขสามเป็นเลขโดด ได้แก่อะไร ได้แก่ สามสิบสอง สามสิบแปด ดึงลงมาเขียนนะคะ สามสิบเก้า สามสี่ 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 แล้วก็ อะไรคะ ตัวสุดท้ายก็คือ สามสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามก็จะเป็นเลขโดดคือเลขสี่นะคะ ได้แก่อะไร ได้แก่ สี่สิบสาม สี่สิบหก สี่สิบสอง สี่สิบ และสุดท้ายคือ สี่สิบสอง อีกครั้งนะคะ เลขซ้ำกันก็ต้องเอามาเขียนนะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มเลขโดดที่เป็นเลขห้านะคะเหลืออยู่สามตัวสุดท้ายค่ะคือห้าสิบหก ห้าสิบแปด แล้วก็ห้าสิบเจ็ดนะคะ โอเค ดูซิว่าข้อมูลขาดหายตัวไหนไหมติ๊กหมดทุกตัวแล้วนะคะครบทุกตัวอ่ะเราก็จัดกลุ่มได้ทั้งหมดเป็นสี่กลุ่มตามเลขโดดนั่นเองนะคะ อ่าหลังจากที่เราจัดแต่ละกลุ่มเป็นสี่กลุ่มได้แล้วนะคะเราก็จะนำนะคะเลขโดดในหลักสิบมาเขียนเป็นส่วนของลำต้นแล้วก็เลขโดดในหลักหน่วยนะมาเขียนเป็นส่วนของใบนะคะโดยทำทีละกลุ่มนะคะอ่ะกลุ่มที่หนึ่งนะคะต้นก็จะเป็นสองใช่ไหมคะอ่ะเมื่อกี้คือยี่สิบใช่ไหมยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบสองใช่ไหมคะก็จะเปลี่ยนเป็น แยกเป็นฝั่งต้นคือสองนะคะส่วนใบก็จะเอาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะก็ได้แก่ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สองมาเขียนเป็นส่วนของใบนะคะกลุ่มที่สองต้นเป็นสามใบเป็นเอาเฉพาะหลักหน่วยค่ะสอง แปด เก้า สี่ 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 เจ็ดนะคะ กลุ่มที่สามต้นเป็นสี่นะคะใบเป็นสาม หก สอง ศูนย์ สองนะคะและกลุ่มที่สี่นะคะต้นเป็นห้าใบเป็นหก แปด เจ็ดโอเค ค่ะพอทำต้นและใบนะคะเหมือนเป็นต้นกล้าเล็กๆเนาะอ่า ทั้งสี่ต้นเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาข้อมูลทั้งสี่กลุ่มนะคะมาเขียนรวมกันนะคะแล้วก็ เรียงลำดับนะคะ ตรง เลขโดดหลักหน่วยนะคะจากน้อยไปหามากด้วยนะคะอ่ะก็จะได้ฝั่งที่เป็นต้นเนาะฝั่งที่เป็นต้นตัวนี้นะคะก็จะมีอะไรคะสอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมคะส่วนขีดขั้นกลางนี้ก็คือใช้เส้นเดียวกันแล้วนะคะรวมเป็นเส้นเดียวกันแล้วขีดยาวๆเลยนะคะแล้วส่วนที่เป็นใบก็เขียนให้ตรงกันกับต้นนะคะอ่ะแต่เรียงลำดับจากน้อยไปหามากค่ะนะคะก็ได้อะไรคะจากศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สองกลายเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปดนะคะ สอง สี่ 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 เจ็ด แปด เก้าเนาะแล้วก็ ศูนย์ สอง สอง สาม หกเรียงถูกไหมแล้วก็ กลุ่มสุดท้ายนะคะต้นเป็นห้าใบเป็นหก เจ็ด แปดเรียงลำดับนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะการสร้างแผนภาพต้นใบนะคะอ่ะแล้วเราได้อะไรคะจากแผนภาพนี้โดยปกติแล้วเวลาที่เราสร้างแผนภาพนะคะเราจะต้อง อธิบายด้วยใช่ไหมคะว่าแผนภาพนั้น มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างคะจากแผนภาพนี้จุดเด่นมีอะไรบ้างคะหนึ่งนะคะหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่ากลุ่มที่สองนะคะกลุ่มที่สองกลุ่มนี้นะคะ ส่วนใบยาวที่สุดเลยใช่ไหมคะเออใบยาวที่สุดเลยนั่นก็แสดงว่าเป็นนักเรียนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะที่สอบได้ในช่วงคะแนนไหนคะกลุ่มที่สองก็คือสามสิบใช่ไหมคะสามสิบอะไรคะสามสิบสองถึงสามสิบเก้านั่นเองนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบเก้านะคะอ่ะนอกนอกจากนี้ดูอะไรได้อีกก็คือ ส่วนต้นส่วนต้นคือข้อมูลตัวแรกคืออะไรคะเนี่ย ต้นเป็นสองใบเป็นศูนย์ก็คือคะแนนต่ำสุดนั่นเองค่ะคะแนนต่ำสุดคือยี่สิบคะแนนและส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือต้นเป็นห้าใบเป็น แปดนะคะมันจะเป็นคะแนนอะไรคะคะแนนสูงสุดของชุดข้อมูลนี้นั่นเองค่ะคะแนนต่ำสุดกับคะแนนสูงสุดนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือดูซิว่าเลขตัวไหนซ้ำกันมากที่สุดก็คือข้อมูลซ้ำกันมากที่สุดนั่นก็คือคะแนนที่ได้ สามสิบสี่คะแนนนะคะต้นเป็นสามใบเป็นสี่ สี่ สี่นะคะซ้ำกันมากที่สุดนะคะ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างการสร้างแผนภาพต้นใบนะคะ stem leaf plot หรือ stem leaf diagram นะคะเป็นวิธีการทำง่ายๆนะคะ ถ้านักเรียนคล่องแล้วใช่ไหมเราก็ จะทำเฉพาะส่วนสุดท้ายนี้นะคะ อ่า นะคะ ทำเฉพาะส่วนนี้ นะคะไม่ต้องเขียนลำดับขั้นตอนมาเหมือนที่ครูพาทำตั้งแต่แรกนะคะ ทำส่วนสำเร็จได้เลยนะคะถ้าเราคล่องแล้วนะคะ โอเคก็จะมีแค่นี้สั้นๆใช่ไหมคะแต่ละข้อ อธิบายด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะหวังว่านักเรียน คงจะพอเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่ค่าสังเกตเลยนะคะ ข้อสังเกตนะคะ ก็จะพบว่ามีข้อสังเกตนะคะที่นักเรียนจะต้องเอาไปประยุกต์ใช้เวลาที่นักเรียนได้ทำเองนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างคะเช่นหนึ่งกลุ่มเลขโดดบางตัวถ้าไม่มีข้อมูลให้เราคงตัวเลขในส่วนที่เป็นต้นไว้แต่ไม่ต้องลงข้อมูลส่วนที่เป็นใบนะคะเช่นแผนภาพนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าส่วนต้นมีเลขสี่เลขห้าเพราะเราต้องเรียงตัวเลขใช่ไหมคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะไม่ตัดเลขสี่เลขห้าให้หายไปนะคะสี่ ห้าต้นให้เขียนไว้แต่เนื่องจากมันไม่มีข้อมูลนะคะเพราะนั้นตรงที่ใบเนี่ยก็จะว่างเลยเลขศูนย์ก็เขียนไม่ได้นะคะว่างไว้เลยนะคะ ส่วนใบจะไม่มีสมาชิกอยู่เลยนะคะ ว่างไว้เลยว่างไว้เลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราเจอข้อมูลที่เลขโดดบางตัวมันไม่มีข้อมูลนะคะ อย่างเช่นอะไร เช่นคะแนนเนาะสอบคะแนนเอ่อ ร้อยคะแนนใช่ไหมแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่เออเต็มร้อยถูกแล้วถูกแล้วอย่างนี้ได้สามสิบสองคะแนนสามสิบเก้าคะแนนแสดงว่าคนที่ได้สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ไปจนถึงห้าสิบเก้าคะแนนเนี่ยไม่มีไม่มีคนได้คะแนน ไม่มี นะคะ แต่ต้องเขียนไหมเขียนต้นนะคะไม่ต้องเขียนใบ แล้วก็ไปเริ่มมีคะแนนที่เท่าไหร่คะหกสิบแปด ไล่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนมีไหมคะไม่มีคะแนนนะคะเพราะนั้นส่วนใบเราก็จะ
แต่ว่าน้องส่งไป
ไม่เขียนนะคะไม่เขียนข้อมูล
เขียนได้เพราะว่าดวง
นะคะ ข้อสังเกตที่สองนะคะ
ตัวที่คือน้องเอาแบบนี้ไป
ข้อสังเกตที่สองก็คือในส่วนใบนะคะในส่วนใบ
เพราะว่าลงเองเนาะ
นะคะ เรามักจะกำหนดเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ
เนี่ย แต่ว่าลูกเป็น
ในส่วนต้นก็จะกำหนดเลขโดดในหลักสิบเช่นอะไรคะเช่นสามสิบสี่ สามสิบสี่นะคะสามสิบสี่
ตู้อันนี้ผสมเนี่ยตู้เล็ก
ฝั่งนี้เป็นต้นใช่ไหมคะฝั่งนี้เป็นใบ
เอาไปเป็นวิชาการ
เลข
สอง
โดดหลักสิบก็คือต้นคือสามใบคืออะไรคะ
วิชาการจะเอามาไป ถ้าเกิดอีกหนึ่ง เนาะ เกิดเป็นสาม
ใบคือสี่
ตู้เล็กตู้เล็กใส่เอกสาร
นะคะ คราวนี้ถ้าร้อยเจ็ดสิบห้าล่ะ
บอกว่าตู้เล็กเขาว่า
ร้อยเจ็ดสิบห้าต้นคืออะไรคะ
แม่ ได้เนาะ
ต้น
เอาว่าใส่เอกสารเนาะ
ก็คือสิบเจ็ด
นอนหนึ่งเราบันทึกหนึ่งคอพี
ใบก็คือ ห้า
เขียนเหมือนช่องของ
ใช่ไหมคะ หรือตามตัวอย่างแผนภาพนี้นะคะก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะต้น
พอมันคุยก็เกี่ยวอยู่ ไม่รู้สิส่งเขาได้
คือหลักร้อยเนี่ยเขียนไว้เฉยๆถูกไหมแต่เวลาพิจารณาแยกต้น
แต่ประมาณ แม่ โอเคเนาะ ใช่หรอก
จะเป็นอะไรคะ
แม่ไม่ใช่โบนะ
ดูหลักเลขโดดของหลักสิบ
เพราะว่าในโน้ตส่งให้โบ
หลักสิบคืออะไรคะเนี่ยสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบใช่ไหมคะ
ส่งให้โบเมื่อกี้มันจะร่วมไง
ส่วนใบยังไงยังไงก็ต้องเป็นอะไรคะหลักอะไรคะ หลักหน่วยเท่านั้นนะคะใบเป็นหลักหน่วยเท่านั้น
ร้อนเนาะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวยังเนาะ แต่ง่ายมาก
อ่าต่อข้อสังเกตข้อที่สามเลยนะคะก็คือเราสามารถนำเสนอข้อมูลสองชุดในแผนภาพต้นใบเดียวกันได้นะคะโดยเอาต้นมาอยู่ตรงกลางนะคะเอาต้นมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ใบก็จะแยกไปทางฝั่งไหนคะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอย่างตัวอย่างแผนภาพนี้นะคะก็คือเอ่อเป็นข้อมูลสองชุดชุดแรกได้แก่เป็น ข้อมูลของนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งนะคะแล้วก็ ชุดที่สองเป็นข้อมูลของนักเรียนชั้นป หกทับสองนะคะ อ่าก็สามารถ ทำไปพร้อมๆกันได้นะคะทำพร้อมกันแล้วก็นำเสนอข้อมูลพร้อมกันได้นะคะก็จะเห็นว่าเออเป็นต้นไม้ที่ balance นะถ้าแบบนี้ใช่ไหมเออมีต้นอยู่ตรงกลางแล้วใบแตกแขนงไปด้านข้างทั้งสองข้างอ่านักเรียนสังเกตแผนภาพนี้ก็จะมีเอ่อเหมือนอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าข้อมูล ไม่มีนะคะในช่วงคะแนนใดนะคะให้เขียนเฉพาะต้นใช่ไหมคะอ่าในที่นี้เห็นไหมคะต้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเนาะสิบสามนี่ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหมคะฝั่งข้อมูลชุดที่หนึ่งไม่มีใช่ไหมคะหนึ่งร้อยแปดสิบก็ ไม่มีข้อมูลทั้งสองฝั่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะตัวอย่าง ค่ะ โอเค อ่ะทั้งหมดนี้คือข้อสังเกตทั้งสามข้อในการทำแผนภาพต้นใบนะคะบางที่ก็อาจจะใช้คำแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ก็อันเดียวกันนะคะลูกรวมไปถึง รวมไปถึงภาษาอังกฤษด้วยนะคะ stem leaf plot ก็ได้ stem leaf diagram ก็ได้นะคะใช้คำไหนก็ได้ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจดูในคลิปนะคะแล้วก็บันทึกลงสมุดก่อนนะคะลองทำดูวันนี้ยังไม่มีนะเพราะว่าอันนี้มันต้องทำเองอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเขียนตัวอย่างมันต้องคิดต้องทำตามไปเองอยู่แล้วเหมือนได้ทำแบบฝึกหัดไปในตัวอยู่แล้วนะคะก็ฝากให้นักเรียนตั้งใจตั้งใจนะคะเรื่องนี้ไม่ยากนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ